วันนี้เสนอเมนูปลาแซลมอนสลัด แล้วก็ตับบดสลัด แล้วก็ปลาร้าสลัด ปลาร้าของฝรั่งเนาะ หรือปลาซีส คือสมศรีออกเสียงไม่ถูก มันจะเหม็นๆ ของฝรั่งอะ ฝรั่งบ่ชอบกิ๋นกับขนมปังเจ้า อันนี้คือป๋า ก็มีส่วนผสมแอปเปิ้ลสไลด์ สับๆๆ หื้อมันละเอียดเนาะ แล้วก็มายองเนส ผงกะหรี่เจ้า เกลือ พริกไทย กวนเข้าใส่กั๋น แล้วก็เอาป๋าใส่ อันนี้ทำเสร็จแล้วเจ้า หันก่อ เอาไข่วาง แล้วก็เอาหอมสีชมพูหั้นเป๋นหอมแขกนะเจ้า เฮาก็จัดจานหื้อมันสวยงามนี่แหละ อันนี้คือตับบด ตับบด แล้วก็แตงดอง เบคอน มีคนถามว่าตับบดทำจาใด มันทำยากเนาะ สมศรีหามันหมูกับตับบ่ได้เตื้อ ถ้าได้แล้วสมศรีจะบอกนะคะ จะทำหื้อดู แต่ถ้าใผอยากหื้อสมศรีทำหื้อดู ก็อยากต้องก๋านสูตร ก็ขอมาทางข้อความนะเจ้า เดี๋ยวสมศรีจะส่งไปให้นะคะ สูตรทำ แต่สมศรียังไม่เคยทำนะ เพราะหาอุปกรณ์ได้ อันนี้คือปลาแซลมอนสลัด ใส่ครีมชีสเอาวันเนี้ย หัวหน้าเปิ้นบอกหื้อใส่ครีมชีส ก็เลยใส่ครีมชีสเจ้า แล้วก็แตงดอง แตงดองก็บอกสูตรไปแล้วเนาะ วันนี้แหละ คนไทยทำขนมปัง <laughs> คนไทยมาทำขนมปัง แล้วก็อาหารร้อนก็เป๋นหมูสามจั้นอบเจ้า แตงดอง แล้วก็มันฝรั่ง ฝรั่งบ่กิ๋นจาอี้เนาะ แล้วก็มีไอ้อย่างนี้มันฝรั่งทอดแบบหวาน แล้วก็มันฝรั่งอบ อันนี้เป๋นอาหารมังสวิรัติเจ้า อันนี้เป๋นสลัดตี้สมศรีทำตะกี้เนาะ กับคนไทยนี่แหละ คนไทยทำขนมปัง <laughs> กับสลัด แล้วก็จะมีป้อจายสองคน หันก่อ เขาจะเป๋นคนยืนตักอาหารร้อนน่ะ อาหาร คือมันฝรั่งอะอย่างอี้แหละ จะตักเรื่อยๆ เพราะว่าคนจะเดินมาหยิบเรื่อยๆ เฮาก็จะตักไปเรื่อยๆ อย่างสมศรีกับอี่น้องคนไทยก็จ้วยกั๋นจัดจานไปวางเรื่อยๆ เจ้า อันนี้ได้เวลากิ๋นข้าว วันนี้สมศรีก็ไปนั่งกิ๋นข้าวกับเขาเนาะ มันฝรั่งอบกับข้าวโพด พริก พอดีเขาทำพริกไว้ ก็เลยไปกิ๋นข้าวกับเขากับหมูสามจั้นอบเจ้า อันนี้ก็กิ๋นก่อนกลับบ้านเนาะ เพราะว่าข้างนอกมัน กว่าจะทำงานเสร็จ เดี๋ยวก็จะเก็บหั้นเก็บนี่ ข้างนอกก็ลมๆ แดดๆ แดดๆ ลมๆ <laughs> กิ๋นข้าวเสร็จแล้ว เดี๋ยวก็จะไปเช็ดโต๊ะต่อนะคะ ทำความสะอาดก่อนกลับบ้านเจ้า ก็จะปั่นจักรยานกลับบ้านแหมเนาะ 9 กิโลก่อน ก็เลยต้องกิ๋นแหมหน้อย วันนี้หิวข้าวเจ้า กิ๋นข้าวเสร็จแล้วก็มาเจ็ดโต๊ะเจ้า ตี้นี่มันมีคนเจ็ดโต๊ะนะ เฮาต้องเจ็ดกั๋นเอง สมศรีก็เจ็ดโต๊ะ เขาก็ล้างครัวตังในเจ้า ห้องครัวต้องล้างทุกวันเนาะ ต้องล้าง ต้องทำกั๋นเอง ก็มีคนทำอยู่หกคนเจ้า ทำความสะอาดนะ แหมสี่คนเปิ้นกลับบ้านก่อน หัวหน้าสองคนเปิ้นกลับบ้าน แล้วก็คนไทยแหมคนเปิ้นก็กลับบ้าน เพราะเปิ้นกลับบ้านตั้งแต่ตอนเที่ยงไง สมศรีก็เหลือหกคน แหมคนนึ่งมาทำงาน
บรรยากาศตอนเลิกงานบ่าย 2 โมง มีเรือมาจอดเลย เพราะน้ำเป็นสีเขียวงามๆ น้ำเป็นสีเขียวสวยนะ กลางวัน ว่ามันอย่างเป็นสีเขียว เลิกงานละบ่าย 2 กลับบ้าน น้ำทะเลนะ ไม่ใช่น้ำ มันเป็นน้ำทะเลนะคะ ข้างหลังเนี่ยมันเป็นทะเลเจ้า ข้างหน้าตึกเป็นทะเล อันนี้ข้างหลัง ลายนี่เป็นทะเล ข้างหลังอันเนี้ยเป็นทะเลเจ้า กลับบ้าน กลับบ้าน